ทุกคนแม่
ข้อสุดท้ายฮะ
ต้องถ่ายให้ทุกคนดูอย่างนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ
ใครที่เวลางอนแล้ว งอยากกว่า
โอ้จริงนะเธอ
เขาจะได้รู้ว่าเรา
เอามึงไม่ไม่ชี้ตัวเองบ้าง
ดูคลิปอยู่เราไม่ได้แอบถ่าย
ธรรมดาครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิง
เออ
ผมเป็นผู้ชายครับไอ้ที่ขี้งอนกับผมอีกเพื่อนไม่ไปเที่ยวด้วยหรือแล้วไม่ไปมันก็จะโกรธ
ผมงอนตอนผมบวชเหมือนกันผมบวชวันแรกใครที่มาใส่บาตรผมครั้งแรกก็จะได้บุญไอ้พวกนี้มันไม่มาพี่
คือก่อนที่เขาจะบวชใช่ไหมครับคือ
น่ารักมากโบ๊ะบ้ามากตัด
อาจารย์คอนเสิร์ตอะไร
จ้า
คลิปได้น่ารักมาก
พวกผมก็เป็นตัวแทนเลย entertain แฟนคลับทุกคนเลยตั้งแต่หมอลำขึ้นจนหมอลำลงปรากฏว่าแก๊งพวกผมตื่นไปใส่บาตรไม่ได้แล้วพระก็งอนแบบนี้
แล้วมา ตื่นไม่ได้ ผมเป็นพระนะตอนนั้นเราไม่อยากคุยด้วยเลยขนาดตอนนั้นเราเป็น
<laughs>
ก่อนจะจากกันเนี่ยขอคำคมสักประโยคเกี่ยวกับความรักได้ไหมฮะ
พระนะ อันนี้เขาชอบเขาชอบพูดกับผม
ไม่มีหรอกคำคมแต่อยากคำเธอมากกว่าจ้ะ
นี่
อ้าวลุกมา
ฮะ
ช็อต feel
พี่รอเธออยู่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
เยีย
โอ้โหจบและตบด้วยคำคมแม้ให้ผู้ชมตัดสินกันไปเลยดีกว่าว่าประโยคใครคมกว่ากันระหว่างเบอร์หนึ่งไม่มีรอคำคมแต่อยากคำเธอมากกว่าจังหรือเบอร์สองพี่รอเธออยู่ท่าน้ำทุกวันเลยนะชอบของใครพิมพ์เบอร์กันเข้ามาได้เลย
อืม อืม
ข้อแรกสำหรับทั้งสองเนี่ยความรักคืออะไรฮะ
น่ารัก
ขอแค่เข้าใจขอแค่เข้าใจก็ทุกอย่างก็จบ
ผมยังไม่เข้าใจ
เฮ้ย
จุ๋ย
เฮ้ย
ใจเย็นๆนะทั้งคู่แล้วป้ายป้ายโอริโอเหรอฮะ
ก็อยู่ด้วยแล้วเป็นความสุขให้กันแล้วกันครับ
อุ้ยนี่ผมจะตอบอันนี้ผมขอตอบก่อน
โอ้ยบอยหมดแล้ว
จุ๋ย
อยู่ด้วยแล้วมีความสุขกับเราครับ
นี่นี่นี่
คำถามที่สองใครติดแอคสาวมากกว่ากัน
<laughs> ตอบเหมือนกัน
สาม
ก็คนคนเดียวกันน่ะตอบอะไรก็จะเหมือนกันหมด
สอง หนึ่ง
ว่ามัน
ผมว่ามึงกัน
กูว่ามึง
ว่ามึงเหมือนกัน
มันชอบทำตัวเป็นพระเอก
ผมชอบตัวพระเอกครับแล้วที่
เอาเวลาเวลาลองไปเดินมาดู เวลามันเดินแบบมันเดินแบบคนปกติไม่ได้มันชอบเดินแบบพระเอกอ่ะดู
โอ้โหนี่ท่าเดินปกตินะฮะ
มันคิดว่ามันเท่ขนาดไหนครับ
คำถามที่สามในสองคนนี้ใครอกหักบ่อยกว่ากันสามสองหนึ่ง
<laughs>
ปายผมเคยเห็นปายร้องไห้ครับ
ทำไมฮะ
เรื่องอกหักนี่แหละ
จุ๋ย
แล้ววันนั้นเขามานอนกับผม
ว้าว
แต่แต่ไม่ได้นอนเตียงด้วยกันนะนอนแบบนอนคนละเตียงมานอนผมก็เป็นห่วงเพื่อน
อ่า
มันก็นอนร้องไห้แล้วมันยิ่งรู้ว่าตัวเองเสียใจมันก็ยิ่งเปิดเพลงอกหักผมก็ผมก็ปีนตู้ดูผมไม่ได้นอนทั้งคืนเลยจริงไหมเออเออ
ใช่ จริงครับ เออเอาเอาไม่ต้องเอาผมอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับพูดคนเดียว
ข้อสี่ฮะแล้วใครหักอกคนอื่นมากกว่ากันสามสองหนึ่ง
แต่ก่อนมันไม่ได้หล่อนะแต่ก่อนหน้ามันเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ย
เฮ้ยผมมีกำแพงในใจ
เรื่องอะไรก็ไม่รู้เออมีกำแพงในใจ
ผมเคยโดนหักอกมาแล้วผมก็ตอนนั้นความคิดที่ไม่ดีหรอกก็ก็คิดว่าจะไม่รักใครจริงๆจังๆแล้ว
เออ
ของของคุณเป็นไหมแต่ก่อน
ให้ดูยากมาก
แต่ก่อนที่เขาจะปฏิเสธเราเราก็ปฏิเสธเขาไปก่อนครับเฮ้ย ไม่ต้องขอชั่วเหรอ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไงทุกคน
ข้อสุดท้ายฮะ
อย่าลืมนะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์แต่แม่ก็คืออยากอยากให้
ใครที่เวลางอนแล้วงอยากกว่า
โอ้ยชี้เองนะเธอ
ทุกคนได้ดูแม่ก็ต้องพยายามจะทำอย่างเงี้ย
เอามึงไม่ไม่ชี้ตัวเองบ้าง
ก็ธรรมดาครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิง
ผมเป็นผู้ชายครับไอ้ที่ขี้งอนกับผมอีกเพื่อนไม่ไปเที่ยวด้วยหรือแล้วไม่ไปมันก็จะโกรธ
ผมงอนตอนผมบวชเหมือนกันผมบวชวันแรกใครที่มาใส่บาตรผมครั้งแรกก็จะได้บุญไอ้พวกนี้มันไม่มาพี่
กล้องหน้า
คือก่อนที่เขาจะบวชใช่ไหมครับคือ
อาจารย์คอนเสิร์ตอะไรมาอย่างงี้เนาะ
จ้า พวกผมก็เป็นตัวแทนเลย entertain แฟนคลับทุกคนเลย
แล้วมา
อ่า
ตั้งแต่หมอลำขึ้นจนหมอลำลงปรากฏว่าแก๊งพวกผม
ตื่นไม่ได้
ตื่นไปใส่บาตรไม่ได้แล้วพระก็งอนแบบนี้
<laughs> น่ารัก
ผมเป็นพระนะตอนนั้นเราไม่อยากคุยด้วยเลยขนาดตอนนั้นเราเป็น
อืม
ก่อนจะจากกันเนี่ยขอคำคมสักประโยคเกี่ยวกับความรักได้ไหมฮะ
พระนะ อันนี้เขาชอบเขาชอบพูดคำคม
ไม่มีหรอกคำคมแต่อยากคำเธอมากกว่าจ้ะ
นี่
เอาลุกมา
ฮะ
ช็อต
<chuckles>
feel
พี่รอเธออยู่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
เฮีย
โอ้โหจบแล้วตบด้วยคำคม
<chuckles> เป็นยังไงคะทุกคน
แหมให้ผู้ชมตัดสินกันไปเลยดีกว่า
เป็นยังไงบ้างคะ น่ารักนะคะ น่ารักแล้วก็โบ๊ะบ๊ะตอบกันแบบเออเข้าขากันได้ ลื่นไหล น่ารักนี่แหละก็ถึงบอกว่ามันคือความสุขของนุ๊กปายคือเขาจะรู้กันด้วย คือไม่ขัดอะไม่ไม่มีขัดคือลื่นไหลแล้วก็ไปด้วยกันได้ตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ